หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี
ร่วมสนับสนุนโดย จี เอส บี Pay จากธนาคารออมสิน
ขอแค่ไทยทุกคน
จากทุนพระราชทาน หนึ่งแสน บาท ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานเพื่อกำเนิดธนาคารออมสิน และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้ประเทศมีความทันสมัย ก้าวทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างทันท่วงที พร้อมทั้งยังสืบสานพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ ในการเป็นสถาบันการเงินของรัฐที่มุ่งมั่นพัฒนารากฐานของประเทศไทยให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืน ดังพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ว่า
การจรรโลงรักษาประเทศนั้นเป็นงานส่วนรวม ไม่อยู่ในวิสัยที่บุคคลจะกระทำได้ให้สำเร็จได้โดยลำพังตนเอง บุคคลที่จะทำการนี้ได้ก็โดยปลูกฝังและเสริมสร้างความร่วมมือในชาติให้เกิดขึ้น พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ผ่านมาธนาคารออมสินในฐานะของการเป็นผู้นำในการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก โดยสนองนโยบายของรัฐบาลในการร่วมแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจระดับฐานรากกับปัญหาความยากจนให้กับผู้ด้อยโอกาส และช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสสอง พร้อมสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนจน และได้ส่งมอบนโยบายนี้ให้กับธนาคารออมสิน โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คาดว่าไม่เกิน หก เดือน และตั้งเป้าหมายภายในปีนี้จะมีคนจนหลุดพ้นจากใต้เส้นความยากจนได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาลงทะเบียน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคน ซึ่งวันนี้มาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งเป็นโครงการให้ความช่วยเหลือในระยะที่สอง ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วที่จังหวัดจันทบุรี โรงแรม เค พี แกรนด์จันทบุรีได้ต้อนรับคณะรัฐมนตรี นำโดยคุณอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยคุณวิสุทธิ์ศรีสุพรรณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณสมชัยสัจพงศ์ ปลัดกระทรวงการคลัง คุณชาติชัยพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อรับมอบนโยบายและติดตามการดำเนินงานของโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ สำหรับผู้มีรายได้น้อยในจังหวัดจันทบุรี กระทรวงการคลังได้จัดให้มีโครงการนำร่องในจังหวัดจันทบุรีถือเป็นจังหวัดที่ห้า ต่อเนื่องจากจังหวัดนครราชสีมา สุพรรณบุรี สงขลา และพิษณุโลก ที่เป็นต้นแบบของการจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับผู้มีรายได้น้อย และขยายผลไปยังจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศ ภายในงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ให้เกียรติมอบนโยบายเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับผู้มีรายได้น้อยโดยทางรัฐบาลมุ่งหวังให้ประชาชนหลุดพ้นจากความยากจนภายใต้เงื่อนไขสำคัญคือการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยเหตุนี้จึงกำหนดการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติและออกแบบกลไกการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้ครบวงจรด้วยการทำงานแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานภาคีทุกกระทรวง
โครงการ พัฒนาผู้มีรายได้น้อยเฟสสองเนี่ยคือโครงการซึ่ง เราต้องการให้เขาเองเนี่ย มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเมนูต่างๆเนี่ยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแล้วแต่สถานที่แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่อาชีพที่เขาประกอบไว้เดิมนะครับซึ่งอันนี้ผู้ที่เข้าไปดูเนี่ยที่เราเรียกว่า เอ โอ เนี่ยนะครับหรือว่า Account Officer เนี่ยจะเป็นผู้ที่จะไป คุยกับเขาแล้วก็จะ ชี้ให้เห็นว่าเขาอยากได้อะไรสำคัญที่สุดเที่ยวนี้ก็คือว่าเราจะเข้าไปสัมผัสเขาทุกคนคือทุกคนเนี่ยจะได้รับการสัมผัสและจะได้รับการดูแลทำหน้าที่เหมือนหมอเราเองเนี่ยจะมีการประเมินทุกๆสามเดือนนะครับเขาก็จะ มีระบุมานะครับว่ามีคนไปพัฒนาเพิ่มเท่าไหร่ แล้ว สิ้นปีเราก็จะมาวัดกันว่าคนเหล่านี้เมื่อพัฒนาแล้วหารายได้เพิ่มขึ้นหรือยังเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าต้องแก้ไขหนี้สินนอกระบบ ให้หมดก่อนโดย มีออมสินธกสเป็นผู้รองรับ เมื่อเขากลับเข้าไปอยู่ในระบบดอกเบี้ยก็จะถูก เขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ไง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมกันมอบใบอนุญาตการประกอบธุรกิจสินเชื่อฟิโก้ไฟแนนซ์แก่ผู้ประกอบการจำนวน ห้า ราย และมอบสินเชื่อรายย่อยของธนาคารออมสินเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินสำหรับผู้มีรายได้น้อยที่มีปัญหาหนี้นอกระบบในจังหวัดจันทบุรี
โดยธนาคารออมสินวันนี้เนี่ยก็ได้มามีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับ โดยที่ได้มีการฝึกอบรมเรื่องของ บัญชีทางการเงิน แล้วก็การทำบัญชีครัวเรือนให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่มาลงทะเบียนทั้งผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ลงทะเบียน แก้ไขหนี้นอกระบบนะครับกับธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินเนี่ยได้มีการปล่อยสินเชื่อแก้ไขหนี้นอกระบบไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ราย เป็นวงเงินประมาณ ห้าพัน ล้าน ซึ่งหมดไปแล้วในระยะที่หนึ่ง สำหรับระยะที่สองกำลังขอวงเงินเพิ่มเติมจากกระทรวงการคลังอีกจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท
นอกเหนือจากกิจกรรมภายในห้องประชุม ธนาคารออมสินยังออกบูธนิทรรศการ ณ บริเวณด้านนอกห้องประชุม มีบริการคลินิกให้คำปรึกษาปัญหาทางการเงิน พร้อมจัดทำร้านค้าฝึกอาชีพให้กับ ห้า ร้านค้า โดยการสืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิม และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น สามารถเสริมสร้างรายได้กับตนเอง เช่น ร้านขนมจากชุมชนแปลกริมคลองหนองบัว ร้านปังกรอบทุเรียน ร้านขนมไทย กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มทอเสื่อบ้านท่าแฉลบ และกลุ่มส่งเสริมสมุนไพรพื้นบ้านเพื่อสุขภาพบ้านเขาแก้ว
ครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีรถโมบายของธนาคารออมสินเนี่ยมาให้บริการไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชี การสมัคร MyMo การสมัคร MyMo Pay แล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับร้านค้าที่มาร่วมออกรายการโดยใช้ MyMo ชำระสินค้าเป็นช่วงโปรโมชั่นเพียงหนึ่งบาทนะครับก็สามารถซื้อผักปลอดสารพิษแล้วก็ ผักผลไม้จากเกษตรกร ซึ่งมาร่วมออกรายการในครั้งนี้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีร้านอาหารต่างๆนะครับขนมต่างๆที่มาร่วมออกงานในครั้งนี้ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ได้เยี่ยมชมร้านค้าต่างๆนะครับได้รับความชื่นชมว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ
อ๋อค่ะก็ได้รับข่าวสารจากทางผู้จัดการธนาคารนะคะคือไปเยี่ยมลูกค้าที่บ้านแล้วก็เห็นว่ากลุ่มเราเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก็เลยอยากจะให้ออกมาร่วมแสดงสินค้าเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าเสื่อกกจันทบูรณ์
อ๋อ ก็ให้ความช่วยเหลือตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเริ่มทำอะนะคะ เพราะเราไม่เคยทำ อ่า พวกธุรกิจส่งขนมอะไรอย่างงี้เลย ท่านก็ เอ่อ สินเชื่อก็แนะนำว่าเราควรจะกู้เท่าไร อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เอาไปเงินไปทำเป็นส่วนไหนบ้าง อะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเราทำไปสักระยะหนึ่งก็สามารถไป เอ่อ กู้เพิ่มเพื่อมาลงทุนเพิ่มในด้านต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ จริงแล้วธนาคารออมสินก็คือ ช่วยเหลือเราดีจริงๆด้วยความจริงใจจริงๆอะค่ะ
ก็ รู้สึกดีมากค่ะธนาคารออมสินที่ได้ช่วยสนับสนุนกับกลุ่มทำให้กลุ่มมีรายได้ กลุ่มป้ามีสมาชิกอยู่ สี่สิบสาม ราย สี่สิบสาม ครอบครัว ก็รู้สึกปลื้มใจในในการนี้
ภูมิใจอ่ะภูมิใจในขนมอะที่เขาติดเอ่อสนใจของเราอะนะเพราะว่าขนมเราเป็นขนมโบราณ แล้วชื่อมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ไงแต่มันเป็นชื่อแปลก ภูมิใจว่าเขาชื่นชมขนมเราดีใจมาก
ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันกับการเปิดตัวโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จังหวัดจันทบุรีค่ะ
หันหน้ามาคุยกันสักนิด ช่วยกันคิดแก้ไขดีกว่า ร่วมฟันฝ่า ปัญหาทุกเรื่องที่มี